สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามทางช่อง YouTube นภาพรทอมือไหมสุรินทร์ค่ะ วันนี้อ้วนมีงานมานำเสนอนะคะ พี่ๆคะเป็นงานผ้าพันคอค่ะ ผ้าไหมสุรินทร์แท้ 100% ทอมือค่ะ พี่ๆคะเรามาชมกันเป็นผืนแรกค่ะ พี่ๆคะผืนนี้นะคะจะเป็นโทนสีฟ้าค่ะ พี่ๆคะทอ6ตะกอยกดอกลายลูกแก้วค่ะ พี่ๆคะสวยงามมากท้องผ้าเป็นสีฟ้าทั้งผืนค่ะ ส่วนช้างเป็นช้างเผือกค่ะ พี่ๆค่ะสีขาวสวยงามมาก มีหน้านางชายคลุยตุ้งติ้งให้พี่ๆด้วยนะคะ ขนาดผ้าอยู่ที่ 35 คูณ 2 เมตรรวมชายคลุยค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดชื่นชอบผืนนี้นะคะ กด 1 แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา 1,150 บาทจัดส่งฟรีค่ะ มาต่อค่ะพี่ๆขาเรายังอยู่ในงานผ้าพันคอค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้เป็นผืนที่2ค่ะ โทน ท้องผ้าจะเป็นสีเม็ดมะขามค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้6ตะกอยกดอกลายลูกแก้วค่ะพี่ๆค่ะตรงกลางค่ะเป็นลางขออภัยค่ะเป็นลายช้างค่ะเหลืองทองสวยงามมากพี่ๆค่ะดูมีหน้านางชายคลุยตุ้งติ้งให้พี่ๆค่ะขนาดผ้าอยู่ที่35คูณ2เมตรรวมชายคลุยค่ะพี่ๆท่านใดชื่นชอบผืนนี้นะคะกด2แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะในราคา 1,150 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะมาต่อค่ะพี่ๆค่ะ ผืนนี้เป็นผืนที่3ค่ะเรายังอยู่ในงานผ้าพันคอผ้าไหมแท้เมืองสุรินทร์ค่ะพี่ๆค่ะงานทอมือค่ะผืนนี้6ตะกอยกดอกลายลูกแก้วค่ะท้องผ้าเป็นสีชมพูหวานๆเลยค่ะพี่ๆค่ะเชิงด้านบนเป็นเชิงเทียนนะคะส่วนท้องผ้าจะเป็นลายช้างเผือกทรงเครื่องใหญ่สวยงามมากผืนนี้ค่ะพี่ๆค่ะสีชมพูหวานแหววมาก มีหน้านางชายคลุยตุ้งติ้งให้พี่ๆด้วยนะคะงานผ้าหนาทอแน่นทุกผืนค่ะพี่ๆค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดชื่นชอบผืนนี้นะคะกด3แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะในราคา 1,150 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะเรามาต่อผืนที่4ค่ะเรายังอยู่ในงานผ้าพันคอนะคะพี่ๆค่ะผืนนี้ค่ะเป็นงาน6ตะกอยกดอกลายลูกแก้วค่ะเชิงด้านบนจะเป็นเชิงเทียนนะคะแล้วก็สีจะเป็นออกเป็นสีชมพูนะคะส่วนลายผ้าตรงกลางค่ะจะเป็นนกยูงรำเพนนกยูงเผือกค่ะพี่ๆค่ะท้องผ้าตรงกลางจะออกเป็นสีเปลือกไม้สวยงามมากน้ำตาลเปลือกไม้ค่ะพี่ๆค่ะมีหน้านางชายคลุยตุ้งติ้งให้พี่ๆเช่นเดิมค่ะขนาดผ้าอยู่ที่35คูณ2เมตรรวมชายคลุยค่ะพี่ๆค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดชื่นชอบผืนนี้นะคะกด4แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะในราคา 1,150 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะเรามาต่อเป็นผืนที่5นะคะเรายังอยู่ในงานผ้าคลุมไหล่ผ้าไหมแท้ทอมือจังหวัดสุรินทร์ค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้เป็นงานยกดอกเดี๋ยวนะคะยกดอก6ตะกอเม็ดพริกไทยค่ะพี่ๆค่ะเชิงด้านบนจะเป็นสีแดงค่ะเป็นเชิงเทียนส่วนท้องผ้าตรงกลางนะคะพี่ๆค่ะจะเป็นลายดอกมะเขือกับลายดาวกระจายผสมกันนะคะพี่ๆค่ะเป็นงานลายประยุกต์สวยงามมากโทนจะออกเป็นแดงเม็ดมะขามค่ะพี่ๆค่ะ ขนาดผ้าอยู่ที่ 35 คูณ 2 เมตรรวมชายคลุยค่ะพี่ๆค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะกด 5 แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะในราคา 1,150 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะเรามาต่อเป็นผืนที่ 6 ค่ะเรายังอยู่ในงานผ้าพันคอนะคะพี่ๆค่ะไหมแท้ทอมือจังหวัดสุรินทร์ค่ะผืนนี้6ตะกอยกดอกลายลูกแก้วค่ะท้องผ้านะคะพี่ๆค่ะจะออกเป็นโทนส้มค่ะส่วนลายผ้าตรงกลางจะเป็นลายประยุกต์ดาวกระจายนะคะพี่ๆค่ะมีหน้านางชายคลุยตุ้งติ้งให้พี่ๆเช่นเดิมค่ะขนาดผ้าอยู่ที่35คูณ2เมตรรวมชายคลุยค่ะพี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะกด 6 แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะในราคา 1,150 บาทจัดส่งฟรีค่ะ มาต่อค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้เป็นผืนที่ 7 นะคะเรายังอยู่ในงานผ้าพันคอนะคะพี่ๆค่ะผืนนี้ 6 ตะโกค่ะยกดอกลายลูกแก้วค่ะพี่ๆค่ะด้านบนเชิงด้านบนจะเป็นเชิงเทียนนะคะพี่ๆค่ะส่วนท้องผ้าตรงกลางนะคะพี่ๆค่ะจะเป็นลายคล้ายๆลายบวกตรงกลางนะคะพี่ๆค่ะเป็นลายประยุกต์ท้องผ้าโดยรวมจะเป็นแดงเม็ดมะขามนะคะพี่ๆค่ะมีหน้านางชายคลุยตุ้งติ้งให้พี่ๆด้วยค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดชื่นชอบผืนนี้นะคะกด 7 แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะในราคา 1,150 บาทจัดส่งฟรีค่ะ มาต่อค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้เป็นผืนที่ 8 นะคะพี่ๆค่ะเรายังอยู่ในงานผ้าพันคอนะคะพี่ๆค่ะผืนนี้ยกดอก8ตะกอเม็ดมะยมค่ะพี่ๆค่ะท้องผ้าโดยรวมจะออกเป็นสีม่วงค่ะพี่ๆค่ะส่วนลายตรงกลางนะคะพี่ๆจะเป็นลายดอกมะเขือหรือลายดั้งเดิมจะเป็นลายปากกาตรับนะคะพี่ๆค่ะมีหน้านางชายคลุยตุ้งติ้งให้พี่ๆทุกผืนเลยค่ะขนาดผ้าอยู่ที่35คูณ2เมตรรวมชายคลุยค่ะพี่ๆท่านใดชื่นชอบผืนนี้นะคะกด 8 แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะในราคา 1,150 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะมาต่อค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้เป็นผืนที่ 9 นะคะเรายังอยู่ในงานผ้าพันคอค่ะพี่ๆค่ะไหมแท้ทอมือ 100% จังหวัดสุรินทร์เลยนะคะพี่ๆค่ะผืนนี้ 6 ตะกอยกดอกลายลูกแก้วค่ะพี่ๆค่ะท้องผ้าด้านบนจะเป็นสีฟ้านะคะส่วนท้องผ้าตรงกลางจะเป็นออกสีม่วงม่วงอมส้มค่ะพี่ๆค่ะสีเหลือบม่วงอมส้มสวยงามมากช้างเป็นช้างเผือกทรงเครื่องใหญ่ค่ะพี่ๆค่ะมีหน้านางชายคลุยตุ้งติ้งให้พี่ๆเหมือนเดิมค่ะพี่ๆค่ะขนาดผ้าอยู่ที่35คูณ2เมตรรวมชายคลุยค่ะพี่ๆท่านไหนชื่นชอบผืนนี้นะคะกด 9 แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะในราคา 1,150 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะเรามาต่อค่ะผืนนี้เป็นผืนที่ 10 นะคะผืนสุดท้ายของคลิปนี้ค่ะพี่ๆค่ะเรายังอยู่ในงานผ้าพันคอค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้ 6 ตะกอยกดอกลายลูกแก้วงานทอมือไหมแท้เมืองสุรินทร์